สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้เรามารีวิวรถ เอ็ม เอ นะครับ แต่เป็นรถเก่านะฮะ รุ่นเก่า ไล Raikiri นะฮะ อ่า ผมจำไม่ได้แล้วว่า มันเหมือนจะแปลว่างูปะ อันนี้ อ่า รหัสเป็นไอเทมทั่วไปนะฮะ หนึ่งแปดหกสี่ศูนย์ ถามว่า สเปคก็จะเป็นแบบธรรมดาทั่วไปเลยนะฮะ ล้อเป็นยางนิ่มนะฮะ แต่ว่า เอ้ย ยางเป็นยางนิ่มนะฮะ ล้อเป็นล้อออฟนะฮะ ก็เนื่องจากว่าสเปคทั่วไปก็เลยไม่ได้เป็นที่นิยมมากเนาะ อันนี้เหมือนใครตามซีรีส์ตำรวจอวกาศนะ รถ รถจะ รถมันจะสไตล์เนี้ยนะ ลวดลาย อันนี้มีการออกแบบนะฮะ อันนี้ อันนี้เจ้าของคนออกแบบนะฮะ รถมันก็จะออกแนวรถเก๋งนิดนึงนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะฮะ ในนี้มีอะไรบ้างนะครับ สเปคก็จะมี ยางนิ่มนะ แล้วก็ ชุดเฟือง เอ็ม เอ นะครับ บอดี้รถนะฮะ เป็นสีดำนะฮะ ล้ออย่างที่ผมบอกนะครับ ล้อ Y ล้อออฟนะฮะ แต่ว่า จะไม่ใช่คาร์บอนนะ แล้วก็ part กับโครงนะ โครงเป็นสีเทา อันนี้สติกเกอร์นะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้ดีตรงที่ว่าไม่ต้องทำสีเนาะ รู้สึกว่าจะไม่ต้องทำสีถ้าผมจำไม่ผิด ทำสีไหม ทำสีไหม ไม่มีให้ทำสีนะ มีทำนิดนึง ตรงขอบล่าง ขอบล่างใต้หน้าไฟนะฮะ ทาสีเงินนะครับ เอ๊ะ เหมือนว่า เหมือนว่า เหมือนว่าติดสติกเกอร์อย่างเดียวได้ไหม สติกเกอร์ สติกเกอร์ไม่มีลาย ทำ ทำขอบด้านล่างเนาะ อ่า เดี๋ยวผมดูอีกทีแล้วกันว่าจะทำสีไหม อาจจะไม่ทำ เพราะว่าดูแล้วไม่ทำก็น่าจะสวยอยู่นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าประกอบรถออกมาแล้วจะเป็นไงนะฮะ ตามสเต็ปเดิมก็คือการประกอบโครงเสร็จแล้วก็ตามด้วยบอดี้ติดสติกเกอร์ทีหลังนะฮะ ไปดูกันว่าโครงออกมารูปร่างไงยังไงนะครับ เสร็จแล้วสำหรับตัว ตัวโครงนะฮะ ก็ เป็นโครงที่มีแกนยื่นด้านหลัง ฉะนั้นหมายความว่าไง สิ่งที่ต้องระวังคือระวังใส่สลับแกนนะฮะ ล้อหลังดุมจะยื่นกว่าล้อหน้านะฮะ ล้อหน้าดุมจะเล็กกว่านะฮะ โอเค ต่อมาเรามา ทำสีติดสติกเกอร์ body นะฮะ ตัวนี้สามารถแปะไปได้เลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรนะฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าถอดมาทำไม เอ้ย ทำแยกมาทำไมนะฮะ ไว้ล็อก body หรือเปล่า อันนี้ไม่ไม่ทราบนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น กระจก สอดด้านหลังตรงนี้นะฮะ สอดเข้าไปนะฮะ อันนี้ผมทำสีเงิน ตรงด้านหน้าเรียบร้อยตามคู่มือนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดสติกเกอร์กันให้เรียบร้อย แล้วก็ไปดูกันเลยนะฮะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับตัว body นะครับ ติดสติกเกอร์อย่างสวยงามนะฮะ อันนี้จะบอกจุดติดนิดนึงว่า จุดเนี้ยสองจุดนี้จะติดยากหน่อยนะฮะ มันต้องพับเข้ามุม body นะฮะ จะไม่สวยหน่อยๆนะฮะ ก็ ที่เหลือไม่มีปัญหานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาใส่กับตัวโครงนะฮะ เรียบร้อยครับผม สวยงามเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ถ้ามี figure ไรเดอร์ ดีเคทไม่ก็ไฟก็น่าจะเข้ากับตัวรถนะฮะ แต่ดีเคน่าจะเข้ากว่าเนาะ เพราะว่าสีธีมเดียวกันเลยนะฮะ โอเค คลิปนี้จบเท่านี้ ขอบคุณ ร้าน ไวรัส mini4wd นะฮะ สำหรับ อ่าเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนนะครับผม ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ อยากสนับสนุนค่าไหลก็ดูโฆษณาท้ายคลิปกับต้นคลิป ไม่ก็ support โดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่าง อ่า นึกถึงทามิยา อยากซื้ออยากอยากซื้อหาซื้อออนไลน์ที่ไหนดีก็แนะนำร้านไวรัส mini โฟร์ วิล นะครับ มีลิงก์ร้านใต้คำอธิบายนะฮะ จะเป็นเพจหรือ shopee ก็ได้นะฮะ ส่งส่งทั่วประเทศนะครับ ก็สินค้าลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการนะฮะ ยังไงก็เข้าไปดูได้นะครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ